ดอกรักตัวตึงขอตีหน่อยทีนึง ดอกรักตัวตึงพ่อขอตีหน่อยทีนึง ดอกรักมานี่เร็ว ดอกรักมานี่เร็ว ดอกรักครับ พอแล้วพอแล้วเพื่อน ไลฟ์สดเหรอ
แจ้งสถานที่นะคะ ท่านที่จะมาอาบน้ำมนต์ จันเพ็ญนะคะ คืนนี้นะคะ ก็เปลี่ยนสถานที่นะคะ ปกติก็จะเป็นบริเวณหน้าโบสถ์แก้ว นะปีนี้นะคะ ก็จะอยู่ที่บริเวณหน้าองค์หลวงปู่ทวดองค์ยืนนะคะ ท่านใดที่จะมาร่วม อาบน้ำมนต์จันเพ็ญนะคะ หนึ่งปีหนึ่งครั้งเท่านั้นนะคะ ท่านใดที่ทำงานเลิกงานนะคะ ก็มาร่วมพิธีได้นะคะ ก็จะประมาณสามทุ่มนะคะ ก็จะมีสวดมนต์นะคะ เริ่มสวดมนต์ สามทุ่มสี่ทุ่มก็จะเริ่มสวดมนต์นะคะ แล้วก็จะมีการอาบน้ำมนต์จันเพ็ญนะคะ ท่านที่จะมาร่วมพิธีนะคะ ก็เตรียมชุดมาเปลี่ยนด้วยนะคะ เพราะเป็นการอาบน้ำมนต์ทั้งตัวนะคะ ชุดเปียกหมดเลยนะ เดี๋ยวไม่มีชุดกลับบ้าน ท่านใดที่จะมาร่วมอาบน้ำมนต์นะคะ ก็เตรียม ชุดมาเปลี่ยนด้วยนะคะค่ะกลับ อันนี้ก็เป็นบริเวณสถานที่นะคะ ที่ จะรองรับ ญาติโยมที่จะมาร่วมพิธีในคืนนี้ จะอยู่บริเวณองค์หลวงปู่ทวดองค์ยืนนะคะ นะอาจจะ ท่านใดที่จะลอยกระทงก็ผ่าน ตรงไหนก็แวะลอยกระทงไปก่อนได้นะคะแล้วก็มาร่วมพิธีนี้ ตอนกลางคืนนะคะ หรือว่าท่านใดที่ อยากจะมาลอยเงียบๆนะก็มาลอยที่ที่วัดได้นะคะ ไม่มีไม่มีจัดงานวัดนะคะก็จะเป็น เงียบๆก็มาลอยกระทง แล้วก็มารอเข้าพิธี ที่บริเวณนี้นะคะ องค์หลวงพ่อยืนนะคะ ก็จะมีประลัมพิธีอยู่ตรงนี้ ก็จะเป็นพิธีอาบน้ำมนต์นะคะจันเพ็ญนะคะ อาบน้ำมนต์กลางแจ้งนะคะ มาร่วมพิธีได้นะคะ ก็จะเลิกประมาณเที่ยงคืนนะคะ เที่ยงคืนกว่า ก็อาบน้ำมนต์ไปเรื่อยๆนะคะจนกว่าคนจะหมดนะคะสวดมนต์เสร็จประมาณสวดมนต์ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะแล้วก็หลวงพ่อก็จะเริ่ม อธิษฐานจิตนะคะทำน้ำมนต์ให้นะคะแล้วก็ มานั่งอาบน้ำมนต์ตรงนี้นะคะ เตรียมชุดมาเปลี่ยนด้วยนะคะ ค่ะแจ้งข่าวแค่นี้นะคะ